มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องชาวเปรูพาดูรถนะคะ วันนี้เอิญจะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz GK นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ บอกเลยเขาเป็นตัวท็อป RS นะคะทุกคนท็อปสุดในรุ่นของปี 19 แล้วนะคะ สีดำเดิมโรงงานดุๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมความเดิมอะไรบ้างเดี๋ยวเอิญพามาชมกันเลยนะคะพี่ๆอะล้อแม็กนะคะ มาจากล้อแม็กเดิมๆของโรงงาน Honda เลยนะคะพี่ๆดูสิยางปีใหม่นะคะ เอิญจัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้สีบอดี้รถโดยรวมสวยงามนะคะ 99.99%เลยก็ว่าได้นะคะพี่ๆคันนี้นะคะที่จับ keyless นะคะ โอ้โหทุกคนดูดิ เปิดภายในเข้าไปคือสวยมากๆเลยทุกคน Honda Jazz อะเนาะ ความแจ๊สเขาก็จะมีหน้าจอ touch screen นะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้มี paddle shift ให้ด้วยนะทุกคน อ่ะเกียร์ออโต้จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ระบบแอร์ออโต้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็เบาะหนังสวยๆ clean ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอิญพาดูด้านหลังของผู้โดยสารหน่อยละกันนะคะ นี่ภายในห้องโดยสารคือกว้างนะทุกคน แล้วแบบดีเลยทุกคนใครนะที่มีครอบครัว 4 คน 5 คนก็คือนั่งคันนี้ได้สบายนะอ่ะมาดูด้านหลังกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง iVTEC แล้วนะคะ เครื่อง1,500นะคะ ทุกคนรถ Honda Jazz เขามีเสน่ห์ตรงท้ายนะคะ นี่ เปิดไปปั๊บ วัยรุ่นนะคะก็จะชอบขับ Jazz GK นะคะไปริมทะเลนะคะ หรือว่าไปปิกนิกอ่ะเพราะว่ามันพับเบาะได้แบบนี้เลยนะ นี่ วัยรุ่นเขารู้กันอยู่แล้วนะคะ ใครที่ชอบประมาณนี้นะคะ ก็สนใจติดต่อได้เลยนะคะ พี่อ่ะเดี๋ยวเอิญพามาดูอุปกรณ์ยางอะไหล่หน่อยละกัน อยู่ครบครันไหมเอ่ยคันนี้นะคะ อุปกรณ์ยางอะไหล่อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะพี่โอ้โห คันนี้นะ รถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ โครงสร้างบอดี้ได้เดิมสนิททั้งคันเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเอิญพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าห้องเครื่องของเขานะคะ ได้ความเดิมยังไง ได้ความเดิมอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เปิดเข้ามาแล้วสวยๆ clean ๆนะคะ คันนี้บอกแล้วว่าได้เดิมสนิททั้งคันนะคะพี่ นี่ก่อนที่เอิญจะปล่อยรถให้ลูกค้านะ ก็จะมีเช็คแบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทุกสิ่งทุกอย่าง everything ก็คือทำให้ทุกสิ่งเลยนะทุกคน ใครนะคะที่สนใจเป็นคันนี้นะคะ ออกรถกับเอิญเพียงแค่ 99 บาทนะพี่ แถมโปรโมชั่นดีๆไปเลยนะคะ จองรถกับเอิญวันนี้ 99 บาทจัดให้เลยโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีก 1 ปีเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้เอิญด้วยนะ บ๊ายบาย